ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ วันนี้นะครับเราจะมาไกด์เกี่ยวกับแนวทางการเล่นนะครับ Hunter สายเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ว่าลำดับการทำของเขาทำยังไง แนวทางการอัพ skill และ stat เขาเป็นยังไง ใส่ของยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปยาวๆ ผมจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ ZixmaOne ด้วยนะครับ จะ stream ทุกวันเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ วันที่ KVM อาจจะ stream ดึกกว่าปกตินะครับ อาจจะจบ KVM ก็คือ 4 ทุ่มนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันยาวๆเลยครับ ไป บริการเติมเงินเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย น่าเชื่อถือ เปิดบริการมานานกว่า 5 ปี ดูchannel ของ ZixmaOne จะเติมเยอะเติมน้อย ตัวละครก็เก่งแบบ 100%คิดถึงเรื่องเติมเกม คิดถึง PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเรามาดูในเรื่องของ status ก่อนนะครับ ที่เป็นฮันสายเจาะเกราะนะว่า status เขาอัพยังไงนะครับ status สายเจาะเกราะนะครับ จะอัพแบบนี้เลยนะครับ เป็น DEX เป็นหลักตอนนี้ผมเลเวล 57 ใช่ไหมตอนนี้ผมอัพ DEX เต็มที่ 80 แล้วแล้วค่อยมาลง Luck ที่หลังนะครับ Luck เนี่ยไม่ใช่ลงให้มันติดค่า cri นะครับ คือเราลงเพื่อให้นกออกบ่อยนะครับ ก็มี damage นกมาเสริมบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปเน้นการทำ damage จากนกเท่าไหร่นะครับ status ก็ประมาณนี้อ่ะเหลือ 15 point ผมก็อัพขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้พออัพ Luck ก็จะได้ค่า PATK ได้ PATK นิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญคือนกจะออกบ่อยนั่นเอง ต่อไปเราไปดูในเรื่องของ skill กันก่อนนะครับ skill ของฮันสายเจาะอัพไม่ยากเลยครับ เท่าที่เห็นเลยเราจะอัพ Double Strafe นะครับ OI อัพ Vulture Eye นะครับ Elemental Arrow นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถ้าเป็นคลาสของ Hunter เนี่ย Improve Falconry Mastery นะครับ แล้วก็ Focus Shot Beast Bane นะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงของนก Steel Claw อันนี้คือ point เราเหลือครับ เลยเอามาอัพ ถามว่าทำไมต้องอัพ Double Strafe เดี๋ยวเราจะบอกภายหลังแล้วกันเนาะ ซึ่งในเรื่องของ skill เนี่ย จริงๆอ่ะสายเก็บเลเวลอ่ะมันสามารถอัพได้หลากหลายเลย เราจะใช้ Double Strafe 5 เพื่อเป็นทางผ่านมาอัพ Arrow Shower ก็ได้ อันนี้ต้องอยู่ที่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆฟาร์มมอนยังไง ฟาร์มมอนเดี่ยวหรือฟาร์มมอนเป็นกองนะครับ แล้วเพื่อนๆยิงแรงมากแค่ไหนที่จะไม่ต้องใช้ Double Strafe แล้ว อันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันภายหลังเนาะ เบื้องต้นก็อัพประมาณนี้ก่อนนะครับในการเล่นฮันสายเจาะอ้อผมลืมนิดนึงก็คือเวลา KVM อ่ะคุณอาจจะอัพ trap มาเล่นด้วยก็ได้นะครับ trap ที่เป็นสถานะนะ แล้วก็ Charge Arrow เนี่ยควรต้องอัพอยู่แล้วสำหรับ KVM นะครับ สังเกตว่า point ผมยังเหลือนะ แต่อันเนี้ยผมเอามาเก็บเลเวลนะครับ เรื่องของ skill ผ่านไปแล้วมันอัพกันง่ายๆ ก็ลองดูนะครับ ไปดูของสวมใส่กันก่อนดีกว่า แล้วก็จะลำดับของสวมใส่ให้เลยครับลำดับการทำไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะตัวเนี้ยผมเติมไป 3,000 บาทนะ ถือว่าเป็นงบระดับน้อยนะครับ ระดับน้อยในการเติม 3,000 บาท ผมทำอะไรบ้างนะครับ ผมเอาไปซื้อน้ำหนักตรงนี้ใช้เพชรประมาณ 180,000นะครับ 180,000 เพชรแดงนะครับ แล้วก็เอาไป pre-order การ์ดนะครับ จะเป็นพวกการ์ดเนี่ยสโมกี้อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เลย นะสโมกี้ได้มา 2 ใบนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วใส่ 3 ใบนะ มัน drop มาเองใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดฮอนอย่างเงี้ยครับ3ใบ อันเนี้ยผม drop มาเอง 2 ใบนะ pre-order ไปใบหนึ่งแต่ถ้าหากมันไม่ drop ผมว่าจะ pre-order ให้มันครบๆไปเลยนะครับ อันนี้คือการใส่การ์ดเบื้องต้นนะ ต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าฮันสายเจาะเนี่ยเราจะใส่ทาริส40 ตอนแรกๆนะครับ เราจะใส่ทาริส40มันจะทำให้เรายิงช้านะครับ ผมก็เลยเสริมด้วยการทำให้มันยิงเร็วนะครับ เสริมในส่วนของประดับกับอาวุธเลยนะครับ เท่าที่เห็นมันก็ยิงพอเร็วอยู่นั่นแหละ ก็ประมาณ 500%นะครับ ถ้าไม่นับอาวุธเงานะครับ 400 เกือบ 500%ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนหัวเนี่ย พวกการ์ดเนี่ยก็เป็นการ์ดฟรีนะครับ หรือเป็นการ์ดโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ที่เราเปิดมาแล้วเลือกก็ควรจะเป็นอะไรที่มันเป็นเพนนะครับ ผมก็หาได้ประมาณนี้เองนะครับ เพน60 แล้วก็อันนี้ผมก็ใส่เท่าที่เรา สุ่มมาได้นะครับ ก็เวลาเราได้การ์ดมาคอร์สการ์ดนะครับ เรากดสุ่มแล้วผมดันได้อันนี้มาก็ใส่ไปก่อน นะครับ ถือว่าใส่ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่เราจะเอามาเก็บเลเวลตั้งแต่คลาส Archer นะครับ จนเป็น Hunter แล้วเปลี่ยนเป็น Sniper สามารถใช้เซตนี้ได้ในการเก็บเลเวล อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วเรามาดูลำดับการทำของกันครับ เดี๋ยวในเรื่องของการ์ดเนี่ยเราจะไปเจาะลึกอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าระดับกลางเกมถึงปลายเกมอ่ะเราควรใส่การ์ดอะไรยังไงนะครับ เรามาดูเรื่องของลำดับการทำไอเทมดีกว่าครับลำดับการทำไอเทมเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ เราจะค่อยๆไต่เต้าไปนะครับ โดยมีลำดับดังนี้ครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆต้องตีอัปเกรดให้เป็น 60 แน่นอน แทบจะทุกอาชีพที่เราจะทำเลเวล 60 อัปเกรดของอาวุธนะครับ แล้วเราจะปลด Awake 1 หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อนะครับ หลังจากนั้นเราอย่าลืม refine ด้วยอย่างน้อยบวก 1 ต้องมาแล้วนะครับ ในการปลดอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องหาแร่ใช่ไหมแล้วก็ตกปลา แต่ผมก็ใช้เงินส่วนหนึ่งนั่นแหละที่เติมไป 3,000 อ่ะในการเร่งในการอัปเกรดด้วย เพราะมันเหลือจากการ pre-order การ์ดนะครับ ผมก็เลยเอาตังค์มาช่วยให้ทำอัปเกรดไว แต่ตรงเนี้ยถ้าใครเป็นสายฟรีมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่สนใจการ์ดก็มาทำ60 ก่อนสามารถทำได้ไม่ยากครับ แล้วระหว่างเราขุดเราจะได้แร่โอลิแร่อีลูแร่บาเดียม เราก็อย่าลืมเอาแร่พวกนั้นมาบวกนะครับ ในช่วงแรกๆผมจะทำ2วันทำทีนะครับ ก็คือขุดแล้วก็ตกปลานั่นเองนะครับ ขุดแล้วก็ตก ขุดแล้วก็ตก นะ แล้วก็เอามาทำนะครับ แต่ผมจะไวหน่อยเพราะผมใช้เงินที่เหลือในการเติม pre-order หินไงประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่2ครับ เมื่อเราปลดอัปเกรด1แล้วเราทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะเริ่มปลดอัปเกรด 2 เลยนะครับ โดยวิธีการอัปเกรด 2 นะครับ ให้มาทำตรงนี้ก่อนนะครับทำเป็นพวกประดับเนี่ยให้มันอยู่ในเลเวลสัก 15 นะครับ 3 ชิ้นเลยนะครับทำ15 3 ชิ้นก่อนยังไม่ต้องแบบสนใจที่จะขึ้นอาวุธ 80 หรือมาทำประดับให้ 20 นะครับทำ3ชิ้นก่อนแล้วคุณจะได้ status พื้นฐาน เยอะพอควรนะครับ แล้วกลับไปทำอาวุธให้เป็น 80 นะครับ ตอนนี้คุณก็จะเริ่มยิงไวแล้วยิงแรงขึ้นนะครับ ที่เหลือนะครับเราจะมาทำประดับ 2 อย่างให้มันเป็น 20 เพื่อปลด awake ขั้น 2 นั่นเองนะครับ ก็คือการทำทาริสให้เป็น 20 แล้วก็แหวนเป็น 20 นะครับ หลายๆ คนอาจจะบอกว่า อ้าวแล้วพี่ ทำแหวน 2 ข้างมันใช้แร่น้อยกว่าไม่ใช่เหรอครับคำตอบก็คือใช่ครับ แต่ว่าค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเราอะส่วนมากอะมันจะไปหนักตรงทาริสครับ ทาริสมันจะบิวค่าตรงนี้ได้เยอะมากนะ ผมก็เลยเลือกที่จะตีทาริสก่อนให้มันเป็น 20 แล้วก็แหวนอีกข้างหนึ่งให้มันเป็น 20 สังเกตไหมแล้วก็แหวนอีกข้างเนี่ยผมปล่อยทิ้งไว้เลยนะยังไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับ ก็เลยทำสองข้างให้เป็น 20 ทาริสกับแหวน 1 ข้างนะครับ ตรงนี้คุณจะได้ Attack พื้นฐานเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะได้ค่าเจาะเพิ่มมานิดหน่อย และก็อย่าลืม refine ไปเรื่อยๆนะครับ refine ไปเรื่อยๆ ติดไม่ติดช่างมัน ได้หินจากการขุดแร่ก็ refine ไปเรื่อยๆ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตอนนี้คุณอัปเกรดเลเวล2ปุ๊บ ปลดปุ๊บ 80 20 20 ใช่ไหมอาวุธคุณอ่ะควรเกือบบวก 4 หรือบวก 4 ได้แล้ว ถ้าเป็นอาวุธขาวนะครับ ควรบวก 4 ได้แล้ว แล้วก็ทาริสก็ควรจะบวก 3 บวก 4 ก็ว่ากันไป ชุดเนี่ยผมอนุโลมให้ว่าเราไม่จำเป็นต้องบวกเยอะก็ได้ เพราะว่าช่วงแรก monster ยังไม่เก่งพอนะครับ เราไม่ได้ปะทะขนาดนั้นที่จะต้องเอาค่า defense ไปชนกับ monster เราจะเคลียร์มอนจบก่อนที่ monster จะเข้าปะทะเรานะครับ จะบวกก็ได้ไม่บวกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าบวกไว้ก็ดีอาจจะทำให้เล่น KVM ได้คล่องขึ้น ถึกขึ้นมีเลือดเยอะขึ้นนะครับ ถ้าจะเริ่มบวกสักอันนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นรองเท้าดีกว่า ในส่วนตัวตอนนี้นะครับผมเล่นอยู่สายขาวใช่ไหมผมไม่ได้บอกว่าของขาวดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับสายฟรีผมว่าของขาวทำง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นนะถามว่าอนาคตจะเปลี่ยนเป็นของฟ้าของม่วงไหมเปลี่ยนครับ เดี๋ยวเราจะลำดับการทำของขาวฟ้าม่วงให้เป็นตามลำดับเลยในคลิปถัดๆไปนะครับ เมื่อเราปลด Awake Level 2 เสร็จแล้วทีนี้ครับ เราจะมาทำออฟแมวกันนะครับ แต่ก่อนที่จะออฟแมวผมอยากให้ทุกคนทำอาวุธให้มันเป็นเลเวล100ก่อน โดยที่ไม่ต้องโฟกัสในการอัปเกรด Awake Level 3 แค่ทำอาวุธให้100เหมือนผมเนี่ย เห็นไหม พอทำอาวุธเลเวล100ปุ๊บ เราจะปลด quest อาวุธเงา1 quest เป็นอัปเกรดเลเวล100นะครับ แล้วตอนเนี้ย ให้คุณไปเริ่มทำออฟแมวได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่กำลังจะทำออฟแมวนะครับทำที่หลังนะครับ ซึ่ง damage ตอนนี้ผมไม่เยอะมากนะครับ ยืนเมืองอยู่ที่ 8,000 นะครับ อาจจะเยอะเพราะว่าอาวุธ ผมบวก 6 ได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ระหว่างเราทำออฟแมวอ่ะนะครับ ก็อย่าลืมเก็บแร่เพื่อมาตีอาวุธบวก 6 ด้วยนะครับ ในขั้นตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆสามารถตีอาวุธบวก 6 ได้เพื่อนๆก็อาจจะปลดอาวุธเงาได้เร็วมากนะครับ คุณก็จะยิงเร็วยิงแรงขึ้นนะครับ ส่วนสำคัญของการปลดอาวุธเงาของสายเจาะเกราะคือความเร็วในการโจมตี แล้วมี skill Focus Shot แบบ auto ประมาณนี้ แล้วมาดูในเรื่องของออฟแมวนะครับออฟแมวเนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้คือเราจะเริ่มที่ชุดก่อน 3 ชิ้นเลยนะครับ เพื่อให้เขาปลด Awake Enchant ขั้น 1 นะครับ ขั้น 1 คืออะไร ขั้น 1 คือการทำเลเวล 6 ทั้ง 3 แถว หรือว่าเลเวลอะไรก็ได้ ทั้ง 3 แถวเนี้ยรวมกันให้มันเป็น 18 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรทำให้มันเป็น 18 เพื่อปลด Awake Level 1 แต่มันต้องทำ2ชิ้นนะครับ 18 2 ชิ้น ในการทำ Enchant เนี่ยเราจะหาค่า DEX เป็นหลักนะครับ ก็อย่าลืมสุ่มๆหามันด้วยนะครับ งบที่ผมคิดไว้น่าจะ 1 ล้านเพชรชมพูเลยนะ ในการที่จะมาตีบวกสัก 1 ทีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นล้าน5ถึง2ล้านที่จะปลด Awake Level 2 นะครับ Enchant นะครับ Awake Level 2 คือการทำให้มันเป็น 21 4 ชิ้นนะ ก็คือดูตรงนี้ได้เลยปลุกพลังเนี่ยครับ แล้วก็ Enchant เนี่ยครับ ไปดูขั้น 2 เนี่ยเขาก็จะบอกว่าบวกถึง 21 4 ชิ้น ก็คือ 3 แถวให้รวมกัน 21 ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ผมก็จะตีเป็นอย่างนี้ชุดนะครับ แล้วก็ประดับอีกสักข้างนะครับ ก็ 4 ชิ้นน่ะ ด้านซ้ายนี่ก็ได้ 4 ชิ้นให้มันเป็นเลเวล 21 4 ชิ้นนะครับ พอเป็น 4 ชิ้นปุ๊บ แล้วเราหาออฟ DEX ให้เจอ แล้ว damage เราจะพุ่งมากอาจจะถึง 10,000 กว่าเลยนะครับจาก 8,000 ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาติดตามในการทำ Enchant อาวุธครับ เพราะตรงนี้มันใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าทำติดปุ๊บค่า stat มันจะบวกเยอะมหาศาลเลยแหละนะครับ เราจะทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลเวล4 3 แถวก็ได้ แล้วแต่เพราะว่า Awake เราปลดแค่เลเวล2เราพอก่อนก็ได้นะครับ แล้วไปทำอย่างอื่นนะ ส่วนประดับทั้งสองข้างเนี้ยตรงเนี้ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆดู stat ของตัวเองว่าขาดเหลืออะไร ถ้ายังอยากรีด damage อีกก็ไปลงที่พอนเทล่าเหมือนเดิม ออฟเป็น DEX นะครับ แต่ว่าถ้าตัวเพื่อนๆยิงช้า เพื่อนๆสามารถไปมอลล็อกแล้วก็ไปออฟ ASPD 3 แถวก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องการออฟอิสูตเพื่อตีธาตุนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราออฟแมวเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มปลด Awake 3 เลย Awake 3 คือการทำอาวุธให้100แล้วก็ประดับทุกข้างทุกอย่างเลย 3 ชิ้นให้เป็น 25 ครับ แล้วก็รองเท้าเป็น 50 แนะนำให้อัพรองเท้าก่อนจะได้เลือดเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บอย่างอื่นเอา แต่ว่ารองเท้า 50 ปุ๊บเนี่ยอัปเกรดเลเวล3เราได้ปลดเรียบร้อยแล้ว ก็ขอเอาเรื่องอัปเกรดเรื่องลำดับการทำของไว้เท่านี้ก่อนให้เพื่อนๆทำให้ได้ก่อนละกันเนาะ ส่วนในเรื่องของของสวมใส่ครับ จะสังเกตได้ว่าผมใส่เซต40 หมดเลย ก็พยายามอัพขั้นนะ ผมก็อัพขั้น 2 เนี่ย แต่ยังชุดผมยังอัพขั้น 1 เลยนะครับ เซนีผมยังน้อยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยมีตังค์อัพของนะครับ แต่ว่าอย่างต่ำเป็นขั้น 1 หมดแล้ว พออัพขั้น 1 ปุ๊บ คุณจะสังเกตว่าค่าตรงนี้ Effect Set มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 25% นะครับ ปกติแล้วมันขึ้นแค่ 20%ถ้าเป็นขั้น1น่ะ 27.5ครับถ้าขั้น 2 ทั้งหมดอะผมไม่แน่ใจว่า 30 หรือเปล่าหรือ 27.5 อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันก็จะเพิ่มตรงนี้ของสวมใส่สังเกตว่าพี่เล่นสายเจาะทำไมพี่ใส่ทาริส 40 อยู่อะครับ ก็คือผมลอง test training แล้วว่าทาริส 40 อะมันแรงกว่าทาริสเจาะเกาะ ในเวลานี้ที่ผม damage อยู่ที่ 8,000 นะครับ 8,000 ต้นๆ แล้วก็ค่า P pen ผมอยู่ที่ 26%บวกกับ 17%ตรงนี้นะครับ ก็คือ P pen ผมยังน้อย แล้วผมลอง test ในการใช้ประดับ 50 แล้วว่ามันเบากว่า ทีเนี้ยถ้าอยากให้แรงกว่าข้อสันนิษฐานก็คือ ผมคิดว่าค่า P pen ผมตอนนี้มันน้อยไปนะครับ ผมควรต้องหาการ์ดมาเสริมที่มันเป็น P pen นะครับ โดยที่ผมจะหาการ์ดมดแดงกับการ์ดมดดำมาใส่แทนสโมกกี้ครับ มาใส่แทนการ์ด drop นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test ให้ลองให้ดูอีกทีว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า น่าจะแรงกว่าแหละครับ เพราะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนใส่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนทาริส50 ก็ต่อเมื่อค่า P pen เราเยอะมากพอนะครับ เพราะผมได้ test มาแล้วจริงๆนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าค่า P pen ของเพื่อนมากพอแล้วยัง การเล่นสายเจาะเกาะเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ค่า P pen นำค่า P damage bonus นะครับ เราจะไม่ค่อยสนค่า P damage bonus มากนะครับ แต่ก็เอามา mix กันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเอาค่า Final Pen เป็นหลัก โดยลำดับความสำคัญของ Attack ของเราคือ Attack พื้นฐานของเราต้องเยอะ P pen เป็นอันดับ 2 ที่เป็น Final นะครับ แล้ว P damage bonus เป็นอันดับ 3 ก็แบ่งสัดส่วนให้ดีๆแล้วกันครับ ว่าจะใส่การ์ดยังไงนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็คือส่วนอาวุธเงานั่นเอง ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆสามารถตีบวกอาวุธบวก 6 ได้ ผมก็จะพูดถึงเรื่องอาวุธเงาเลยนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆตีไม่ได้ ยังไงในวันข้างหน้าเพื่อนๆก็จะปลดอยู่ดีนั่นแหละนะครับ ก็จะบอกแนวทางการอัพอาวุธเงาไว้ให้เลยละกันในอาวุธเงานะครับ ผมยังได้แค่เลเวล2อยู่เลยนะ ตังค์ไม่พออัพนะครับในเลเวล2เนี่ยผมจะบอกว่าวิธีการอัพอะง่ายๆมากเลย เราแค่เว้นค่า critical ไว้ คือเราไม่เล่นสาย cri ไง นอกนั้นอัพหมดเลยครับ เท่าที่ของเรามีคือหินเราเยอะไง ผมก็เลยอัพ HI อัพ luck ไว้นะครับ แต่ถ้าหินเราน้อยมากเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับสองอันเนี้ยข้ามไว้ก่อน แล้วคุณไปอัพเกรดอาวุธเป็นเลเวล3นะครับ อัปเกรดอาวุธเงาเป็นเลเวล3ปุ๊บให้คุณมาอัพ Final SPD ตรงนี้นะครับ คุณก็จะใช้ค่าหินเยอะหน่อยมาอัพตรงนี้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมอัพหมดเลยนะครับ ยกเว้น cri นะ เพราะว่าเราเล่นสายเจาะเนาะ เรายังไม่เอา critical นะครับ หลังๆมาเนี่ย damage ขาวจะแรงกว่า critical นะครับ ถ้าเป็นสายเจาะ 100%นะ ต่อไปในส่วนของขยายครับ เราอัพหมดเลยเหมือนกัน เว้นที่ Final Critical นะครับผม โดยลำดับการอัพที่สำคัญสำคัญคือ Final P Damage Bonus นะครับ แล้วก็ไปที่ ASPD 2 อันเนี้ยอัพไว้ PATK ถ้าเหลือๆค่อยอัพครับเหลือๆค่อยอัพนะ แต่ทีเนี้ยเราไม่อัพ Final Critical ใช่ไหม แล้วพอเลเวล3ปุ๊บมันจะเป็นดูดเลือด ตีดูดเลือดนะครับ ซึ่งตีดูดเลือดผมมองว่าเราต้อง damage มากพอถึงจะเล่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาใช้ค่าในการอัปเกรดเยอะมากนะครับ ใช้แผ่นไม้เนี่ยซึ่งแผ่นไม้เนี่ยมันหายากนะครับ จาก KVM เนี่ยมันใช้เยอะกว่าปกติ 2 เท่าก็คือใช้ 4 ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าอัพ P ATK ดีกว่า เพราะว่าอัพตรงนี้ไปมันก็ยังไม่เกิดผล เพราะ damage ผมเบามากนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะอัพยังไง เรามาดูพวกขั้นหน้ากันดีกว่า ขั้นหน้าเนี่ยผมเอา Double Strafe มา จริงๆแล้วอ่ะ ตอนล่าบอสตอนอะไรพวกเนี้ยตอนแบบลง KVM ผมจะใช้ Improve นะ ผมจะใช้ Improve เพราะว่าจะเพิ่ม Final SPD แต่ทำไมผมถึงเอา Double Strafe มา ตอนบอทเท่านั้นครับ ผมจะใช้ Double Strafe บอทที่ใช้ธนูธาตุนะครับ เพราะเวลาเรายิง Double Strafe ไปความแรงมันจะแรงกว่า damage ปกติที่เรายิงอ่ะ2เท่าเลยนะครับ2เท่าเกิน 2 เท่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วมันจะไม่เสียลูกธนูด้วย หรือเสียแค่1นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่อย่างต่ำ1เราจะไม่ได้เสีย2นะครับ แล้วมันออกบ่อยด้วยนะครับทำให้จบมอนไวเคลียร์มอนไวแล้วก็ประหยัดลูกธนูด้วย เพราะหลายๆ คนเล่น Hunter เนี่ยมีปัญหาเรื่องตังค่าลูกธนูกันใช่ไหม ตรงนี้ช่วยได้ครับ จบมอนไวลูกธนูใช้น้อย แล้วก็นานด้วยนะครับ ปกติผมจะบอทโดยใช้ลูกธนู 80,000 ดอกต่อวัน ต่อครึ่งวันดีกว่า ครึ่งของครึ่งวันก็คือเที่ยงคืนยันประมาณ7โมง8โมงอะไรประมาณนี้เอาอยู่ครับ ลองใช้ Double Strafe ดู พยายามบอทกับมอนที่จบได้ไวนะครับ ยิ่ง Double Strafe ยิง Double Strafe ออกไป 1 ทีมอนเกือบตายเลยยิ่งดี แล้วก็ตรงนี้เราจะใช้ในส่วนของ Focus Shot นะครับ Focus Shot ออก auto ตรงนี้ก็เหมือนกันประหยัดลูกธนูนะครับ เรายิงออกไปเราไม่เสียลูกธนู เราไม่เสีย mana อะไรเลย อย่างที่ว่านะครับสองอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจว่ามันเสียลูกธนูหรือเปล่าในการยิง auto แต่ถ้าการใช้ skill มันเสีย1นะครับ อย่างละ 1 2 อันนี้นะ อย่างละ 1 ถ้าแบบกด skill มือนะครับ ออก auto นี่ผมไม่แน่ใจ ทีเนี้ย Focus Shot มันแรง Double Strafe หลายเท่าเลย มันอาจจะยิงออกไปแล้วมอนตายเลยก็ได้ อันนี้คือการใช้แล้วประหยัดลูกธนูจริงๆนะครับ เพราะเราไม่ใช่สายนกเรายังไม่ใช้Fungal Mastery ตอนนี้เรายังไม่มีค่า INT อนาคต เราอาจจะ mix ก็ได้ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันเราเล่นสายเจาะ ขอเป็น Focus Shot ก่อน ให้มันเคลียร์มอนภายในครั้งเดียว โดยที่ไม่เสียลูกธนูเพิ่มประมาณนี้นะครับ ล่าบอสก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่าขั้นหน้าล่าบอสเราใช้ Improve พิมพ์ลายเราใช้ Focus Shot อันนี้คือส่วนตัวที่ผมแนะนำนะ ในส่วนของหนังสือเดี๋ยวเราเอาไปพูดตอนเราเปลี่ยนเป็น sniper ดีกว่านะครับ เหตุผลที่ผมยังไม่ค่อยเน้นอัพเลเวล3ธนูเงานะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยตั้งแต่เลเวล3เห็นไหมเลเวล3อ่ะคือ True Sight ทีเนี้ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น sniper ซึ่งหนทางเรายังอีกยาวไกล เราไม่จำเป็นต้องอัพขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะมีผลแค่ตรงส่วนของ SPD ตรงนี้สักประมาณ 15%นะครับ ผมมองว่ามันไม่เยอะพอ มันไม่ค่อยมีแรงจูงใจในการอัพว่างั้นเถอะนะ เดี๋ยวเรารอใกล้เปลี่ยนเป็น snipe เราค่อยอัพดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ประมาณนี้ก็เก่งแล้วครับสำหรับตอนเป็น hunter นะ ต้องบอกว่าตอนเป็น hunter นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถถามได้ใน live stream นะครับ อันนี้เบื้องต้นให้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการ์ดหรือเรื่องอื่นๆ ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ